ผลการรายงานส่วนแบ่งการตลาด smartphone ในประเทศไทยไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech_THailand ก็จะมาอัปเดต ในเรื่องของตลาด smartphone ในบ้านเรากันบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับไตรมาสแรกของปี สองห้าหกเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทาง Counterpoint Research ได้รวบรวมข้อมูลมานะครับ ซึ่งจากภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่าอันดับหนึ่งยังคงเป็นของ Samsung ที่มีส่วนครองตลาดมากที่สุดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่หากมีการเปรียบเทียบยอดขายนะครับ จะเห็นว่า Samsung มียอดขายลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ส่วนอันดับสองนะครับ เป็นของแบรนด์ Apple ที่มีส่วนแบ่งการตลาดในประเทศไทย quarter แรกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากเทียบปีต่อปีนะครับ ยอดขายของ Apple พุ่งทะลุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนอันดับสามนะครับ เป็นของแบรนด์ Oppo ที่มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หากเทียบปีต่อปีนะครับ ยอดขายของ Oppo ในประเทศไทยลดลงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ แบรนด์ Xiaomi ที่มีส่วนแบ่งการตลาดในประเทศไทย quarter แรกอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเปรียบเทียบยอดขายปีต่อปีนะครับ Xiaomi มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับห้านะครับ เป็นของแบรนด์ vivo ที่มีส่วนครองตลาดในประเทศไทย quarter แรกปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเปรียบเทียบยอดขายปีต่อปีนะครับ vivo มียอดขายลดลงอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนแบ่งการตลาด smartphone แบรนด์อื่นๆในประเทศไทยนะครับ สำหรับ quarter หนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากเปรียบเทียบยอดขายปีต่อปีสำหรับแบรนด์อื่นๆนะครับ จะเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับภาพรวมตลาด smartphone ในประเทศไทย quarter แรกปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เติบโตลดลง สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปีในไตรมาสแรก แต่ส่วนแบ่งเฉพาะ smartphone ห้าจี ในไตรมาสแรกนะครับ สูงขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทาง Counterpoint นะครับ ก็ได้ระบุว่า ถึงแม้ Samsung จะมีส่วนครองตลาดในประเทศไทยมากที่สุด แต่ลดลงจากตลาดกลุ่ม smartphone ราคาถูกที่เสียส่วนแบ่งให้กับค่ายจีน ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับทาง Samsung หันไปโฟกัสตลาด smartphone รุ่นกลางในช่วงราคา หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ซึ่งรุ่นเหล่านี้นะครับของ Samsung เติบโตขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี อย่าง Samsung Galaxy เอ หนึ่งห้า ห้าจี Samsung Galaxy เอ สองห้า และ Samsung Galaxy เอ สามสี่ ส่วน iPhone นะครับก็มียอดขายเพิ่มขึ้นจาก iPhone สิบห้า ที่มีส่วนแบ่งยอดขายของ Apple ได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปี และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือแบรนด์ Xiaomi ที่โดดเด่นจากสมาร์ทโฟนรุ่นกลางนะครับ โดยเติบโตถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Redmi Note สิบสาม และ Poco เอ็ม หก เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้